Experience yourself เอาลิงลิง ลิงมาไปลิงมาไปเลยอุ้ย อืมเออมึงตายมึงตายมึงเฮ็ดกูร้ายเทื่อละมึง <laughs> โอ้โอ้ซุ่ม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 หมอซุ่มหมอเอาพี่จิเป็นแหลกลูกหนึ่งลิงหมอเอาปืนยัดโบกไปหลอกหนึ่ง อืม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 โอ้ยยังนี่ยังเนี่ยยังมาได้ใส่โตผีบ้าเนี่ยมาได้ใส่ อืม ตายตายกูตายตายแนวนี้ สุ่มบ่สุ่มบ่ สุ่มบ่สุ่มบ่ฮะจัดไปยิงบักหมาป่านี่ก่อนเลยไปใส่ ไปใส่บ่ให้รอดบ่ให้รอดบ่ให้รอดยิ่งแต่ค่าป้อมเกมเนี่ย ว่าใครเป็นใคร นี่เขาไปแอบ แสบในป้อม โอ้ดูวี่เพื่อน สวย อืมบ่ดูวี่บ่สู้โยบ่สู้โยบ่เบิ่งเตียนเพื่อนยิ่งกระนำเลยเกมนี้นะ ยิ่งนาแหกแตกกระจายว่าเนาะไฟตรงความนะกราบสบายดีเพื่อนซ่าโมบายรีเจนทุกคนเนาะวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่แกรนเจอร์ในเซิร์ฟเวต้าเนาะเพื่อนเนาะก็เป็นการ remap ใหม่เนาะสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะ
Greatest.
บอกเลยว่ายิ่งโคตรมันมือเนาะสำหรับตัวนี้อ่าเดี๋ยว skill หนึ่งยิง โอ้โหแบบ ข้าวเลียวเนาะเพื่อนข้าวเลียวกูลาแป๊บอือหือแบบบ่มีจำกัดเพื่อนยิงเนาะแต่ว่าเสียหลายต้องได้ใส่ energy เนาะสำหรับ skill หนึ่งมาเนาะเพื่อนเนาะนี่เนาะขีดเป็นอันนี้นะเป็นสีเทาๆไอ้เนาะ ถ้าขีดแรงก็คือเป็นขีด ulti เนาะเพื่อนเนาะนี่เลย ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปอือเบิ่งความมุนแห้งเนาะเพื่อนบอกเลยว่าถ้าเขาเซิร์ฟลักนี่โคตรเป็นตะยานแน่เนาะสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะเพื่อนเนาะก็ประมาณเนาะเพื่อนเนาะ skill ก็บ่ได้มีหยังหลายเพื่อนนี่เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นก็รีวิวเนาะไอ้ก็อ่ะรีวิวเป็นคร่าวๆเพราะเป็นวิธีเพื่อนเลยเบิ่งเนาะอ่ะเป็นอย่างแรกเดี๋ยวเขาไปลีนในเพื่อนๆเลยเบิ่งกันแล้วกันเนาะแต่อาจจะลีนในคลาสสิกนะถ้าว่าลีนใน rank น่าจะถือแบนเนาะโอเคพร้อมแล้วครับไปกันเลยเพื่อนๆไปกันเลย let's go มาแล้วจัดไป Granger ปุ๊บอุ้ยอุ้ย Granger เออ นี่อะไรกันเจออยู่เพื่อน
Experience
อ่าส่วนเอเบลเขาก็ใส่เป็นเอเบลเขานักขาเนาะเพื่อนเนาะเพื่อความมุนแห้งเนาะเพื่อนนะยิงทะลุใส่ไฟตรงขามเนาะบอกเลยว่ายิงมาหนึ่งใส่แตกนะเพื่อนอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเพื่อนเนาะขอทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แน่เนาะเพื่อนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการอัพวิดีโอแบบมันมวนมันมันฮ่าฮ่าเพื่อนเลยเบิ่งเนาะพร้อมแล้วให้ไปเริ่มเกมกันเลยทุกคนไปกันเลย let's go โอเคมาเนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราแลนไปรับ buff ม่วงกันเลยเพื่อน Granger นี่ ต้องได้ใส่ energy หลายดีเนาะเพื่อนเนาะ อัพมาใหม่เนี่ยข้อดีของมันก็แม่นอยู่แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มานาโมมี่นี่ก็คือแบบเบิร์ดตัวนะฮีโร่ตัวนี้เป็นม้าง้อยเลยนะเพื่อน <laughs> ทำอะไรเขาไม่ไล่เลยนะเพื่อนถ้าบ่มี energy เห็นปะยิงสามหลอกเท่านั้นว่าเออยิงยิงสองเถื่อประมาณสองเถื่อเบิดแหละแล้วก็สร้างมันจะฟื้นฟูนี่โคตรล้นมึงที่เนาะฮะ แล้วก็ยิงวันนึงลดไปบักหลายๆเพื่อนนะ ถ้าว่าลินตำแหน่งออฟเลนอ่าเป็น อี เอ็กซ์ พี อาร์ เป็นหยังเป็นเลนทองกันเพื่อน ไอ้โบแนะนำมันเพื่อนมันยืนยากนะเพื่อนเบิ่งเนาะฮะ ขนาดฟาร์มเนี่ยก็ยังอยากฟาร์มยากกันนะเพื่อน โอ้ฟังโก้เขาไปหาคารีน่าเลยฮะไปบ่ <laughs> ฟังโก้ ฟังโก้ไปรักยังดีเลยฟังโก้เกมเนี่ย <laughs> อ่าฟาร์มไปมึงคารีน่าโอ้หนาจะเห็นฟังโก้แล้วเพื่อน หนาจะเห็นฟังโก้เนาะ ก็ลึงวาร์ปออกมาสวยฟังโก้อะไรวาร์ปอีกเพื่อน <laughs> รีเป็นรีเลยเกมเนี่ย เห็นยังดูวี่เห็นยัง เอายุกลูวี่มากแบบนี้เพื่อนอือไอ้ก็หวานเจี๊ยบเลยแต่ลิงมากแบบนี้ สวย นี่มาแบบนี้ยิ่งหนาแหกเลยเพื่อน มาแบบนี้มันก็โลนดิครับ เอาสวยนี่นี่ต่อไหลนะเพื่อนยังมีมานาอยู่เพื่อน โอ้คาริน่าคาริน่าวะฮะคาริน่าวะหือ ไปใส่โอ้โห ลักสุ่มกันเป็นตีเลยเพื่อนลักสุ่มกันเป็นตีกองร้อนเลยเอาเอายิงมัดหนึ่งโอ้โห ยิงอีกวัดหนึ่งลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกยิงอัดหนาไปอีกเพื่อน โรเจอร์ไก่จะตายเหรอ นี่ยิงซองกับปลาก่อนจังหวัดหนึ่ง <laughs> มันเป็นตะยานะเพื่อนกันเจิดมันปรับใหม่เนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวขอไปเอาวับม่วงก่อนก็แล้วกันเพื่อนบ่มีวับม่วงดินโคตรยากเนาะ อือหือตายยากนะมึงวับม่วงนะ ไปเล่นลุม อืมคารีน่าเอาเตาสวย อุ้ยอุ้ยลูวี่ลูวี่เพื่อนอุ้ยวันไล่แล้วเพื่อนอืม อืมอืมอืมสวยคารีน่าก็เย่าเตาให้ไล่นี่มึง ไปจะตายแล้วเพื่อนโอ้โหแต่บ่ตาย มึงบ่กอลีแต่มึงมึงกอลีแต่มึง <laughs> เว้ยอันนั้นมาแล้วซูโย ซูโยมาแล้ว นี่มึงยิงไปเอาไปแหลกหลอกหนึ่ง มึงตีโนความแห้งของมันเพื่อนแบบ ปกติเนี่ยมันยังแห้งอะนะแต่มาเจอแบบบ่มีคูลาวเนี่ยเนี่ยมึงเซตตัวได้ไฟตรงขามาอ๋อนี่นี่นี่มาแบบนี้ก็เจอไปทีเนาะ มาฟังโก้มา ฟังโก้เขานี่เป็นงานนะเพื่อน คารีน่าละคารีน่าอืมเขาไปยัดลูกปืนใส่น้ำเลยเพื่อน เฮ็ดฟังโก้เฮ็ด เฮ็ดบ้ามึงถ้าถือเล่นเนาะ แบบมีจอยนะถ้าถือกันเพื่อน นี่ดูวีมันอยู่นี่เนี่ย ไปยองโรเจอร์ตอนเพื่อน อืมบ่ฮะ อืมอืมเอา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 โรเจอร์เอา <laughs> หิววะฮะอู้ เขาไปกัดเลยนะฮะ ดึงมา ดึงมา ฟังโก้ <laughs> เมื่อไหร่ว่าเป็นอย่างที่เขาไปกลางเนาะนี่กลางนี่บวกกันตะลุตะเลตุมเปะ เอา งามลายงามลายลูกแพ้ดึงงามลายเอากัดแบบนี้มอบรอดแน่นอนลูกพี่เอ้ย มาวับห่วงมันต่อเลยเพื่อน นี่ถ้าเขาเซิร์ฟปลั๊กนี่พยายามแลนเบียบปลามันเลยเพื่อนแต่เขาเกิดจังสิเนี่ยอย่าต้องสิบฟ้ามันไล่ขาลูกเดียวนะเกมนี้ <laughs> ถ้ามันโหดถ้ามันตึงนะเพื่อนสู้โยอยู่รุมแล้วไปเฮาโบฟาร์มเลยนะเกมนี้นะอ่าอย่าปล่อยตายอ่ะกลับไปฟาร์มปลาก่อนก็ได้มาเนี่ยนะ นี่แหละมันเป็นตะยานหมดเลยเกนเจอเพื่อนเป็นตะยานหมองมันบ่มีคูล่าเลยเพื่อน นอกถ้าบวกอะไรก็บัฟม่วงเนี่ยโอ้โหแลนทุกเล่นเลยเลยเพื่อนบ่ต้องฟาร์มกันอะไรนอกขากันอะไรเงินนะ
Don't even
ไปเฮาแต่ว่า
escape my sight.
ดูวี่อยู่รุมเนาะเพื่อนเนาะ อ่าน่าจะตายเนาะจูซินเพื่อน น่ารอดละ ถึงมาแบบนี้วายเลยดูวิขาโคตรยากวะมึงเอาไปแหลกลูกนึง อาร์ พี จี ไปแหลกลูกนึง นี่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 ยังบ่เบิดยังบ่เบิดยังสิมีให้แหลกแล้วจะลูกนึงไงเอาเอาติโอ้รูวี่งามลายงามลายจังหวะนี่งามลายลึงแบบเทพเลยจังหวะนี่ฟังโก้กู <laughs> โอ้โหจูซินเพื่อนๆทางเขาบอกเลยว่าเถื่อนเป็นเถื่อนนะเพื่อนโอ้สัตว์รัสเซียนะเกมเนี่ย กูมียังจะมาหยุดไหลเนาะ เตาเตา โอ้โหแหลกแหลกหนาจะมีคนโทรมานะเพื่อน ใครโทรมาเอ่ย
Make this quick.
ปั๊บม่วงกับเบิร์ดอะไรในโตฮะ นี่พยายามอย่าให้มันเบิร์ดเนาะว่าม่วงในโตเพื่อนเอ้าตัวนั้นมันยิงมาเลยเพื่อน จูโย
Your death. Music.
สวย เอามาลูวี่วะฮะ ยุงมายุงมางามลายเออ มาเนี่ยไอศาสตร์นายเบิ่งเลยเกมเนี่ย นะ ดูซิน
Take a look inside.
บ่ถือกันเพื่อน ถ้าถือนี่มีเจ็บแน่นอน วังโก้สวย นี่นี่เขาไปยัดอยู่ในปอมเลยเพื่อนคาดีน่าอยู่ซะเด็กคาดีน่านะ คาดีน่าลงไปลุมมันเพื่อน มันลุมมูกูบ่มึง หืม จัดไปยิงบักหมาปลานี่ก่อนเลยไปใส่ ไปใส่บ่ให้รอดบ่ให้รอดบ่ให้รอดยิ่งแตกค่าปอมเกมเนี่ย บอกเลยว่ารับหาไปเลย <laughs> มึงตัวแวนมึงรับหาวัดโหลดมึงเอาเต้เอาเต้
I am.
ไอ้ตัวหายมันแลนมาทางหลังเนาะ <laughs> มันสั่นกับโบตายละ ตายมึง <laughs> มึงอย่ามาอาจมาเก่งกับกู ตายไปเถอะ
Wanna take a look inside?
ถ้าเวลแกรนเจอร์มันสูงเท่าไหร่นี่ อ่า energy ของมันนี่แฮงสิบ่เบิดไวเท่านั้นฉะนั้นแล้วพยายามฝ่าวฟาร์มหาเวลให้ให้มันสูงเนาะเวลประมาณสิบสามนี่ก็สบายเพื่อนเวลสิบสอง สิบสามนี่ก็
Corpse.
แบบสบายนะ energy มันจะบ่เบิดไวเนาะเออ มันข้อเสียของมันก็ต้นเกมเท่านั้นแหละ late game ก็คือแบบโหดเลยและ late game นะบ่มีแพ้มันลงนะ late game มันเพื่อนนี่ยิงไปก่อน <laughs> ฟาร์มฟาร์ม
Your death.
อ่าโรเจอร์อยู่รุมเพื่อนๆอย่างอย่างมึงเฮ็ดกูวอมหนึ่งมึงเฮ็ดกูวอมหนึ่งเนี่ยเหรออืมยัดลูกปืนใส่หนามันลูกหนึ่งให้มันฮู้
Don't even try.
ว่าใครเป็นใคร นี่เขาไปแอบแสบในปอมโอ้ดูวี่เพื่อนสวยอืมบอดูวี่บ่สู้โยบ่สู้โยบ่เบิ่งเตียนเพื่อนยิ่งกระนำเลยเกมนี้นะยิ่งนาแหกแตกกระจายว่าเนาะไฟตรงข้ามนะเป็นตะยาแล้วกันเจอเพื่อนโอ้โหถ้าเขาในแรงนี่ถามว่าแวนบ่แวนเนาะถ้าสกิลมันยังเป็นแนวนี้อยู่เพื่อนถึงว่ามันจะแบบว่ามานาเอเนจีเบิดไวก็ตามต้นเกมแต่ว่าแต่อย่าให้มันเกิดเท่านั้นเลยเพื่อนแต่มันเกิดดิมันไล่แน่นอนฮีโร่ตัวนี้นะโอ้ยว่าอันนี้เนาะก็คือเพื่อนเห็นนะเพื่อนมึงเต้นะโอ้ยโอ้ยมันดึงเข้ามาแล้วอือหือโอ้โหตายเลยเพื่อนแนวนี้นะสวยตายเป็นขโยงเลยเพื่อนไฟตรงกลางตายสมูสมาเลยเฮ้ยไปเฮาไปบาปมันนี่บอนี่บอฮะนี่บอนี่บออย่าคิดว่าตัวเองเก่งมึงฟังโก้กูยังโหดแล้วฟังโก้มันออกยังแห้งออกลาเมดสะพอมันแห้งตึงเป็นตึงฟังโก้นะบลึงก็ตึงไหลนะเพื่อนลาเมดโคตรแห้งเลย
Let's make this quick.
คารีน่าอยู่ใส่คารีน่านักขาก็บ่ได้เป็นนักขาแล้วเพื่อนนักขาก็เป็นผู้ดีไพ่เลยจังว่า <laughs> จากเป็นนักขากลายเป็นพวกลีไพ่อะไรจังว่านี่กลายเป็นนักนี้เนาะ
I only fight for myself. No one.
เพื่อนถามมาต้องออกยังในไอเทมเนี่ยออกจอก็ลูกเดียวเลยเพื่อนยิ่งแม่งแบบเกนเจอร์มันออกเป็นพวกกันนะนะของนักขาเนาะ
Your death.
อืมถ้าผู้ใดบ่หูนะ
Useless tears.
เดี๋ยวถ้าว่าคลิปหน้าถ้าว่ามันมีอันนี้ไอเซรีวิวแบบพวกอ่าไอเทมเนาะออกกันฮีโร่แก่ฮีโร่ยังเนาะไอสิออกให้เบิ่งกันเพื่อน
I'll compose.
เอา ยุกมาไปมึงตายมึงนะมึงตายมึงอูดูวิอือฮะลึงบ่ลึงบ่ฮะลึงบ่ลึงบ่เอาไปแหลกอีกลูกนึงเอาไปแหลกอีกสองลูกมึงเอาออกมาแน่มึงตายมึง <laughs> ยิงเขาไปสาดในป้อมเลยโอ้โหไฟตรงขามนะแบบติงโตบ่ทันนะนะ <laughs> อย่าให้เพื่อนเพื่อนเออแบบอยู่ซื่อๆบ่ไหลนะมันตรงนิ่งโตเลยนะถ้าบ่ซั่นน่ะถึงยิงฟรีนะไฟตรงขามนะ <laughs> คารีน่าเอาเซตคารีน่ามึงนะอาจจะจบแล้วบ่เกมนี้เพื่อน <laughs> อ่าจูซินเนาะถ่าจูซินดึงออกมาเพื่อน ฝ่ายตรงขามยังบุกกล่าวออกมานะเพื่อนยานแห้งจังว่านี่โอ้โหปากิโต้เขาไปซอยในปอมแม่นั้นไอ้ก็จัดให้แบบตึงตึงเนาะเต้เกมนี่นะเอามาเต้ อืมแลนออกมาตายมึงนะ <laughs> สามโต
I myself,
สวย
no one else.
โอ้โหมันนั่นก็ยิงธนูอีกซูโยเนาะฮีโร่ใหม่บ่มึง มาฮีโร่ใหม่กูฮีโร่เก่าแต่ว่ากูปรับใหม่เว้ยกูมาแบบนี้ทั้งทีกูต้องโหด เอา
Wanna take
นี่โอ้โหเกือบยิงอัดหนาไปวันนึงเพื่อน ว่าอยากจบนั่นเพื่อนนะอยากล่องกระสุนมามันแห้งสมัยแต่ของเต็มเลยนะ มาตีบอกสู้นะ <laughs> ว่าอยากจบ จบเพ้อเอาอย่างนั้นเนาะจบเพ้อเอ้ยเอาลูบี้มาแบบนี้โอ้ยดีล่าอะไร เรียบร้อย เนี่ย อืมเอาเอาไปจงกูเฮ็ดแล้วขวดเป็นขวด <laughs> โอ้โรเจอมา นี่เอาเอาเอาบากิโตอัดหนาวเอาคิดสิสวนมึงเจอทางกูสวนคืนมึง
I self.
ทางกูมีสวนหลายเลยปลูกมันหลายเว้ย <laughs> หมุกหายังวะหมุกแย่ๆก็มาอ่าคารีน่ามาแล้ว เบิ่งไอ้เฮ็ดมันเอง อืมเอาฮะ
Wanna take behold
คารีน่าวะ
my crescendo
is very user นี่หมอยฟ้าหมอยฟ้าเอาไปเบิดเลยนะเพื่อนว้าไฟตรงขาม เกิดมากเลือดมานั่นเพื่อนเลือดเอานะเกิดมาเอ้า เอ้าเอ้าเอ้าเอากูตายวะมึงกูบ่ตายนะเว้ย อืมซูโย ซูโยซูโยพุ่งเข้ามาแนวนี้เอาเอาไปหลอกหนึ่งขอหาที่ว่าสิมาขากูมึง <laughs> แต่ว่ามันบ่มีขวนน่ะนะนนเพื่อนขวนแรงเขาออกไปดินแบบรูเดือดบ่มันนะเพื่อน ดูเดือดแบบบ่สาใจอะนะเอออย่าเอาขวนอันนั้นมาคืนก็สิคักไว้ดูเดือดบ่แห้งนะบางทีหา ดูเดือดได้คอยเนาะไอ้ตอนออกหยังสามงามนะเพื่อน เออออกสามงามดีกว่าเพื่อนมันจังมีดูเดือดแห้งเนาะ นี่เรื่อยเพื่อนอ่า ซอยกันไปเสร็จหน่อย แนวนั้นแต่ว่าจังแมน แน่เบิ่งเกมนี่ขอจักเศร้าคิวอะไรบ่นอนน้องละ
Hmm.
เอาหลอดปะ
I will close the greatest now.
เอาหลอดมันคือ หลอดสิบสามนาทีมันก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ในเบื้องที่หั่นนะ มันเป็นหยังเกิดนั่นขึ้นเอาเบิ่งไอ้ลองตีเบิ่งหลอดนี่ เอาหลอดสิบสามนาทีบ่หลอดม่วงเบิ่งเพื่อนๆ <laughs> มันเกิดนี่ขึ้น จูซินบ่จูซินนี่เขามาหวดหวดมา มาแล้ว อาร์ พี จี กูพร้อมแล้วจ้าโอ้ยดูวี่มากไปเลยเพื่อนถือลูกนี่ร้ายหลอกนะเพื่อน อืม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 ยิงไปเลย อืม โอ้โห เกินไป เกินไปแล้วบักซู โอ้ยซูโยมา โอ้โหบอเลนบอเลนแนวนี้นะ <laughs> กลับมาฟาร์มก่อน
Let's make this
หลอดมันยังหลอดคือเป็นสีม่วงมึงที่ขนาดหลอดสิบสี่นาทีเลยเพื่อนๆ เออหลอดสิบสี่นาทีมันคือเป็นแนวนี้วะ นะน่าจะเป็นสีทองมันคือบ่เป็นเนาะ งงเลยงงตาแตกเลยเกมนี้ เอามึงก็แทงกูแต่บักเอาวิจงโอ้โห บ้ามึงใหญ่กูยืนแทงกูเป็นนางยิ่งนี่เว้ย
I
เออสวย ปากิโต้รักมันรักเลยเกมเนี่ย เอาลงผิดลงทางไม่ใช่ปากิโต้เฮ็ดแอบแสบเลยปากิโต้แอบแสบเลยเกมนี้อุ้ยอันนี้มาแล้วซูโยมาแล้ว อืม มึงบ่มึงสิมาลอยกูบ่โอ้โหถือธนูบักซูโย <laughs> แจบไปเลยเกมนี้ โอ้โหสิตายแต่บ่ยอมพอถอยเนาะ มึงสิไปไสคาริน่ามึงอะ หลอดคือเป็นสีม่วงอยู่เนาะมึงที่ฮะเอ้าไฟตรงขามยอมแพ้ไป <laughs> เกิน โอเคเนาะเพื่อนเนาะสำหรับฮีโร่แกรนเจอร์ remap ใหม่ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะขอดีของมันก็ร้ายเนาะขอเสียก็ร้ายกันเพื่อนขอเสียก็อย่างเดียวแหละพลังงานเบิดไวเนาะครับถ้าพลังงานเบิดนี่โอ้โหกดยังบ่ไหลเพื่อนเนี่ยบ่จะขึ้นสภาพไปเนาะถ้าตี basic ตีธรรมดามันก็ตีบ่แห้งนะมันต้องได้ใส่ skill เนาะมันยังแห้งสำหรับฮีโร่ตัวนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้านี่ไอ้หนาจะเฮ็ด god ให้เพื่อนๆเลยเบิ่งเนาะ อาจจะลงคลิปซ่าแต่ว่าลงให้เพื่อนๆเบิ่งแน่นอนเนาะเพื่อน นี่เด็ก god skin มาใหม่เพื่อน นี่เด้ skin แบบเท่เลย skin นี่โอ้โห <laughs> ไวว้าวนะ skin นี่นะ เท่เป็นเท่เป็นไงล่ะ มันอาจจะเข้าเซิร์ฟลักเดี๋ยวที่ skin ตัวนี้เนาะ นี่เด้ skin แบบของพวกโรเจอร์ยังเลยเนาะ skin ตัวนี้ อ่ะจบเพียงเท่านี้แหละเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย